สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีสิงห์นะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าค่ะ คลิปนี้แอดมินพยากรณ์ดาวประจำปี 2563 ให้ชาวลัคนาและราศีสิงห์ได้ฟังกันนะคะ ก็ต้องบอกว่าการทำนายของแอดเนี่ย มันจะเป็นการทำนายที่ไม่ได้แบ่งแยกการเงินการงานและความรักนะคะ แต่แบ่งแยกจากลักษณะของห้วงเวลาที่ดาวตรีเทพทั้งหมดเดิน เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าแอดใช้ห้วงเวลาของดาวพฤหัสบดีนะคะเป็นตัวตั้งนะคะ ว่าทิศทางของดาวพฤหัสดาวมฤตยูดาวพฤหัสดาวเสาร์ดาวมฤตยูเนี่ยให้คุณหรือให้โทษนะคะ เพราะฉะนั้นเส้นทางชีวิตของดาวที่จะบอกกับชาวสิงห์เนี่ยก็จะอยู่ในลักษณะของห้วงเวลา ทีนี้เรามาเริ่มห้วงแรกกันก่อนนะคะห้วงแรกเนี่ยตำแหน่งของพฤหัสในปี 2568 เนี่ยได้มาตรฐานองค์เกณฑ์นะคะ จริงๆงานมันรุ่ง แต่มันบังเอิญเป็นช่วงถอย พฤหัสเป็นเจ้าเรือนปุตตะมรณะอยู่ในราศีพฤษภเรือนกัมมะตั้งแต่ต้นปีนะคะ จนถึงวันที่ 13 พฤษภาคม พฤหัสจึงเข้าเรือน จึงยังอยู่ในเรือนการงานนี่แหละ จึงเรียกว่า ห้วงแรกเนี่ยก่อนเดือนกุมภาพันธ์อาจมีติดขัดเพราะว่าพอประมาณ 13 กุมภาพันธ์เนี่ยพฤหัสจะเริ่มเดินหน้า เพราะฉะนั้นก่อน 13 กุมภาพันธ์ยังติดขัดอยู่ ยังอยู่ในช่วงถอยหลัง ยังต้องประคับประคองเรื่องงาน ยังเห็นว่าเป้าหมายต่างๆในช่วงระยะเวลานี้มันล่าช้ากว่ากำหนด มันไม่เป็นดังใจ เจ้าตาช่วงนี้อาจจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่อง ยังคงระวังเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุน และที่สำคัญนะคะระวังในเรื่องของความผิดพลาดในงานที่รับผิดชอบให้มากด้วย โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับการรักษาพยาบาลแพทย์วิศวะ หรือแม้แต่การทำบัญชีทางการเงิน เรื่องราวต่างๆที่รับผิดชอบเนี่ยยังต้องรอบคอบรัดกุมจนผ่านวันที่ 13 กุมภาพันธ์ไปก่อน พอผ่านไปปุ๊บเนี่ยแอดมองว่างานต่างๆของคุณจะเป็นรูปเป็นร่าง ความเสื่อมถอยมันจากไปและเกิดเรื่องประสบความสำเร็จดีขึ้นและส่งผลดีในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานเรียกว่าประสบความสำเร็จมีโชคลาภรายได้เข้าผลประโยชน์เข้าคนดีๆต่างๆไม่ว่าจะเป็นลูกน้องเป็นบริวารนะคะหรือเป็นเพื่อนร่วมงานหรือคนที่ทำงานเป็นแพทย์เป็นหมอเป็นอะไรจะได้พบค้าสมาคมกับผู้ใหญ่ที่มีความรู้ดีช่วงระยะเวลานี้เกิดการขยับขยายและพฤหัสอยู่ตรงนี้บางท่านสร้างโรงพยาบาลบางท่านทำงานเกี่ยวกับเรื่องของหมอของยาของครูสร้างโรงเรียนหรือทำแบบเรียนหรือทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับวิชาความรู้ทั้งหลายบางคนช่วงระยะเวลานี้วางแผนแหละนะคะเพื่อสร้างตัวตนให้เป็นปึกแผ่นคือมันเริ่มขยับดีขึ้นตั้งแต่ประมาณ วันวาเลนไทน์ละกัน ก็จะเกิดการช่วยเหลือเกื้อกูลการแก้ปัญหาโชคดีประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องการงานมีตำแหน่งหน้าที่ที่มันขยับดีขึ้น นะคะ ซึ่งห้วงระยะเวลานี้ก็ต้องบอกว่าดาวพระเสาร์ของคุณเนี่ย ก็อยู่ใน ภพเรือน ปัตตนิยังเป็นพินทุบาทอยู่นะคะ ถือว่า ยังเป็นพินทุบาทอยู่พระเสาร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนอาริสถิตอยู่ในเรือนปัตตนิจนถึงวันที่ 19 พฤษภาจึงสรุปได้ว่าแม้ก่อนกุมภาจะติดขัดอะไรเงี้ยหลังกุมภาดีขึ้นในส่วนของพระเสาร์ปัญหาของความรักของคุณแทบจะแยกนะคะ คือมันอาจจะมีมึนๆตึงๆคุยกันไม่เข้าใจหรือมีเรื่องทุกข์ยากในการพูดคุยเราก็ไม่ค่อยพูดกัน คนที่รอดลักษณะพินทุบาทนี้ส่วนมาก 1 ไม่ได้เกิดวันเสาร์ 2 แม้จะเกิดวันเสาร์แต่อยู่กันมาแบบ 30-40 ปีหรือคู่ครองคนรักไม่ค่อยได้อยู่ด้วยเลย นะคะ บางคนเนี่ยเรื่องพวกนี้เรื่องตึงๆอะไรพวกนี้ไม่ได้เกิดกับคู่ครองคนรักนะ แต่ไปเกิดกับ connection ไปเกิดกับการติดต่อสมาคมการค้ากับหุ้นส่วนธุรกิจ ไปเกิดกับเรื่องของเพศตรงข้าม คู่สัญญา พี่น้องเพื่อนฝูงคนสนิทนะคะ ไปเกิดในลักษณะแบบนี้ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่ามันเป็นห้วงของดาวพระเสาร์ที่เป็นพินทุบาททุกๆยากๆ เอาแต่ใจตัวเองนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้แล้วก็ไม่ฟังใคร ดังนั้นถ้าเกิดเราเอาใจเขามาใส่ใจเราเนี่ย บางทีมันดีขึ้น ในส่วนของบางคนเนี่ยก่อนกุมภามันจะมีเกณฑ์ของการแบบแตกคอกัน มีคดีความนู่นนี่นั่นอ่ะ ก็มันจะดีขึ้น มันจะดีขึ้นนะคะ ในช่วงกุมภาพันธ์เนี่ยดีขึ้น แล้วก็ด้วยส่วนของพระราหูที่เป็นเจ้าเรือนปัตตานีแล้วไปอยู่ในเรือนมรณะเนี่ย คุณรู้ไหมว่าคุณผ่านปี 2567 มาได้ เพราะดาวราหูนะ ดาวราหูทำให้คุณใจใหญ่ใจนักเลง แล้วก็กวาดในเรื่องของอริปัญหาอุปสรรคให้คุณนะ แต่ราหูตำแหน่งเนี่ยต้องบอกว่า ความใจใหญ่ใจกว้างหรือเนี่ยอันเนี้ยมักจะยอมเสียเปรียบด้วยซ้ำไป นะคะ คือคุณใจใหญ่ใจกว้างใจนักเลงบางทียอมเสียเปรียบ เพราะความใจใหญ่ใจกว้างใจนักเลง แต่ว่าคุณไม่ยอมแพ้นะคะ คุณชอบแก้ปัญหา เพราะความใจสู้ของราศีสิงห์ราหูมันเป็นดาวใหญ่ดาวใจใหญ่ไง มันไปตกอยู่ในเรือนมรณะอย่างเงี้ย นะคะ ปัตตานิมรณะก็ไปเผาผลาญศัตรูได้เช่นกัน เพราะปัตตานิเนี่ยแปลว่าศัตรูได้นะคะ ปัตตานิแปลว่าจัดการกับเรื่องของศัตรูได้เหมือนกัน หลังจากนั้นนะคะในช่วงที่2ก็คือประมาณ 13 นะคะ 13 พฤษภาคมถึงวันที่ 1 ตุลาคมเนี่ย ดาวพฤหัสของคุณเนี่ย ขยับเดินหน้า เข้าไปสู่ในเรือนลาภะตำแหน่งที่เกิดคือเป็นสิงห์เกณฑ์จรเข้ามาตรงนี้แหละนะคะเป็นสิงห์เกณฑ์จร ดาวครูดาวหมอดาววิชาการให้คุณ ทำให้ช่วงระยะเวลานี้จิตใจแจ่มใส ลักษณะของดาวที่เข้า มาในห้วงเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเป็นองค์เกณฑ์นะคะ ถึงรอดมาได้นะแอดบอกให้เลยและตรงนี้เป็นสิงห์เกณฑ์จรคือ ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย ดาวพฤหัสทั้ง3ตำแหน่งแม้จะอยู่ในเรือนวินาศก็ยังมีตำแหน่งเป็นมหาอุดอีกเลยบอกว่าเจ้าชะตาเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะในปี 2568 มักจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายมีโอกาสได้ใช้วิชาความรู้ในช่วงระยะเวลานี้เต็มที่ไม่ว่าจะพัฒนาวิจัยจัดการกับหน้าที่การงานที่มันค้างค้างสุขภาพที่มันปรับเปลี่ยนปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะคะเจ้าชะตาก็จัดการกับเรื่องสุขภาพจัดการกับเรื่องการงานปัญหาต่างๆเนี่ยได้ดีขึ้นแม้จะเป็นประมันจะเป็นค่อยเป็นค่อยไปนะคะผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนแล้วก็ อาจจะได้เขาเรียกว่าได้ลาภได้ผลประโยชน์จากมิตรสหายได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งคืออะไรต่างๆที่มันเสื่อมที่มันเสียช่วงระยะเวลานี้ ก็ปรับสภาพกลับมาได้รับการยอมรับเชื่อถือมีชื่อเสียงมีคนยกย่องแต่ต้องระวังคนเคลมผลงานนะเพราะมันเป็นประนะคะผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูมีโอกาสได้หลักทรัพย์สร้างเนื้อสร้างตัวประสบความสำเร็จเกินความคาดหมายอะนะคะแต่ด้วยพฤหัสบดีเนี่ย ตำแหน่งของเขาเป็นมรณะโคจรในเรือนลาภะและมีความเป็นประด้วยนะคะ เจ้าชะตาก็ยังต้องระวัง ในเรื่องของความผิดพลาดเรื่องของการเก็งกำไร หรือเรื่องของการถูกเขาเรียกว่าอะไรอะ ถูกฉ้อโกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะคะทีนี้ก็ห่วงที่2เนี่ย มันก็เลยต้องรอบคอบในเรื่องเก็งกำไรที่แอดมินบอกฉ้อฉลผลประโยชน์รอบคอบคบเพื่อนรอบคอบระวังถูกเพื่อนที่แบบอยู่ดีๆก็โผล่มาทำให้เกิด มาชวนเจ้าตาไปทำประโยชน์ตรงนั้นตรงนี้ระยะเวลานี้เรื่องของการลงทุนก็สำคัญเหมือนกันบางทีเราหวังเขาเรียกว่าหวังเกินไปนะคะห่วงที่2นี้ดาวเสาร์เริ่มเข้าสู่ภพเรือนมรณะและราหูเริ่มโยกย้ายเข้าสู่เรือนปัตตนิได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแล้วในส่วนของเสาร์เนี่ยพลังของ ทั้งเสาร์และพฤหัสเนี่ย ที่สถิตเป็นสิงห์เกณฑ์จรจะช่วยผลักดัน ก็เป็นห่วงที่ต้องบอกว่าปัญหาและอุปสรรคแพ้เจ้าชะตา นะคะไม่ว่าคุณจะทำงานหนักงานเหนื่อยขนาดไหนเป็นหมอเป็นแพทย์เป็นครูเป็นเกษตรกรเป็นเกษตรกรรมเป็นวิศวะเป็นพวกแก้ไขตรวจสอบเป็นพวกงานเก่าค้างๆเนี่ยช่วงระยะเวลานี้จัดการเลยมันจะดีขึ้นมันจะรุ่งเรืองขึ้นนะคะเพราะว่าดาวเนี่ยให้พลังในการต่อสู้กับงานหนักให้พลังกับการแก้ไขปัญหา นะคะ ทีนี้เจ้าชะตาต้องบอกว่าเมื่อดาวพฤหัสผลักดันให้มีความสุขและหน้าที่รุ่งเรือง พระเสาร์ก็บอกเหตุว่าช่วงระยะเวลาเนี่ย ไอ้ปัญหาต่างๆมันเข้ามาเยอะแยะเลยนะคะ ท่านก็จะต้องทำตรวจสอบแก้ไขสะสางปรับปรุงจัดสรรเวลาให้ดีค่ะ เพราะช่วงระยะเวลานี้ต้องแบกรับความรับผิดชอบที่แอดมองว่ามันหนักมากๆเหมือนกัน ดาวเสาร์มันเป็นดาวโทษทุกข์อะหรือดาวหนักหนาสาหัส แต่ว่าถามว่าคุณต้านได้ไหมได้อยู่ละ นะคะ เพราะห่วงที่2เนี่ย เสาร์เจ้าเรือนอริเนี่ยเข้าไปสู่เรือนมรณะ เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับชนะในทุกทางที่คุณเดินไป เสาตำแหน่งเนี้ยใครเป็นศัตรูกับคุณก็สังเกตได้เลยคนนั้นจะเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นนู่นเป็นนี่อะไรอย่างเงี้ยคือแพ้ภัยตัวเองไปนะคะเขาเรียกว่าดาวศัตรูพ่าย การเจ็บป่วยที่หนักการตายของคนใช้บริวาร ในลักษณะที่เจ็บไข้ได้ป่วยคนใกล้ตัวเจ็บไข้ได้ป่วยก็มีนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าอาริก็แปลว่าบริวารลูกน้องหรือแม้แต่สัตว์เลี้ยงในช่วงระยะเวลานี้ก็ยังกระทบกระเทือนไปถึงดังนั้นในช่วงระยะเวลานี้ก็ดูแลสัตว์เลี้ยงดูแลบริวารด้วยนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ก็ ต้องเรียกว่า เห็นไหม พอแอดบอกว่าพฤหัสเป็นมรณะเนี่ยมรณะเข้าลาภะระวังคนมาหลอกเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภความสำเร็จแต่ปรากฏว่าพระเสาร์บอกลุยเลย ลุยเลยใครเข้ามาคิดร้ายแพ้ภัยไปแต่เราประมาทได้ไหมไม่ได้ถึงแม้พระเสาร์บอกว่าคุณจะมีชัยชนะแก่ศัตรูในห้วงระยะเวลาต่อไปนี้ก็ตาม ทีนี้เรามาดูด้านของพระราหูในห้วงที่2นะคะ พระราหูเนี่ยเป็นเจ้าเรือนปัตตานีเข้าสู่ความเป็นเกษตรแม้เป็นพินทุบาทแอดก็ต้องบอกว่าเข้มแข็งเพราะอยู่บ้านตัวเอง อยู่กันมาตั้งแต่เกิดแล้วนะคะถ้าโสดก็มีโอกาสพบคู่ครองที่ดีมีหลักฐานมั่นคงเป็นคู่บุพเพสันนิวาสเป็นคู่แท้เป็นคู่ยั่งยืนหรือเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนใหญ่คนโตเป็นคนที่มีคนรู้จักมากมายเป็นนักการเมืองท้องถิ่นหรือมีตำแหน่งแบบแห่งที่เป็นอะไรใหญ่ๆโตๆแหละนะคะแต่อาจจะมีเรื่องของอารมณ์นะคะคนที่เข้ามาหาคนโสดก็จะมีอารมณ์ที่แบบ มันเป็นผู้ยิ่งใหญ่อะเป็นอารมณ์โมหะโทสะจริตซึ่งเจ้าตาก็ไม่ได้น้อยนะคะเพราะว่าคุณมีราหู อยู่ในเรือนปัตตนิเป็นพินทุบาท ด้วยแม้จะเป็นเกษตรแต่มันเป็นพินทุบาทเข้มแข็งในตัวเองมันก็ทายว่าอะไรอะ เอาแต่ใจตัวเองก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ทำอะไรให้รอบคอบมีสติเอาใจเขามาใส่ใจเราในห้วงระยะเวลานี้ด้วยเช่นกัน นะคะ ก็ ต้องบอกว่าช่วงระยะเวลานี้ถ้าทำอะไรด้วยเหตุด้วยผลเนี่ย ก็จะดีขึ้นรอบคอบมีสติก็จะดีขึ้นนะคะอย่ามัวแต่ขุ่นเคืองอารมณ์กับคนอื่นอะ เรามาสู่ห้วงเวลาที่3ของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ห้วงเวลาที่3ก็ตั้งแต่ห้วงเวลาของวันที่1ตุลาคมนะคะจนถึงวันที่ 1 ตุลาคมจนถึงวันที่ 22 ธันวาคม พระฤหัสเนี่ยเคลื่อนตัวเข้าสู่ภพเรือนวินาศละ นะคะ มีมาตรฐานเป็นอุด เป็นมหาอุด นะคะ แต่ไปอยู่ในเรือนที่เสียหาย เกณฑ์นี้เนี่ยถ้าเจ้าชะตาอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ หรือว่าทำงานเกี่ยวกับเรื่องวินาศนะคะ งานเบื้องหลัง นะ งานที่มันเกี่ยวข้องกับความเสียหายต่างๆ งานที่อยู่ไกลงานสาธารณสุข งานที่ต้องไปจัดการอะไรต่างๆที่คนอื่นทำไม่ได้เนี่ย ก็ต้องถือว่า เกิดประโยชน์กับเจ้าชะตา เรือนวินาศนะคะ ยังหมายถึงว่าช่วงระยะเวลานี้อาจจะมีเกณฑ์ของการปรับเปลี่ยน การงานใหม่ๆ หรือปรับเปลี่ยนชะตาชีวิตใหม่ๆ หรือเกิดการย้ายที่ย้ายถิ่นในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าบางคนเนี่ยลักษณะนี้ก็อาจจะต้องมีการเดินทางไปต่างประเทศ หรือไม่ไปยาวก็ไปเที่ยวหรือไปดูงาน ภพเรือนวินาศเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย หรือบางคนย้ายแบบ คาดหวังไปแล้วแหละว่าคาดไว้แล้วว่ามีเรื่องของการย้าย แต่ไม่ใช่ย้ายไปในที่ที่คาดหวัง แต่ด้วยความเป็นมหาอุดแอดมองว่าอย่างไรเสีย การโยกย้ายหรือการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็จะทำให้เจ้าชะตานั้นประสบความสำเร็จ ได้เหมือนกัน นะคะ สิ่งที่ควรระวังก็คือดาวใหญ่เนี่ย เข้าไปอยู่ในเรือนวินาศแถมเป็นมหาอุดด้วย มันเป็นเรือนเสียแต่มาตรฐานดาวดี เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาจะมีความอะไร ตัวเจ้าชะตานั้น มีความฉลาดเฉลียว มีความสามารถนะคะ มีความ ซึ่งแอดต้องบอกว่าต้องระมัดระวัง ในเรื่องของความโลภโมโทสัน หรือใช้ความรู้ความสามารถไปในทิศทางที่ผิดพลาดเสียหายนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ก็ดาวศุภเคราะห์ตกที่นั่งลำบากอะแต่ด้วยความเป็นมหาอุดเจ้าชะตาจะสามารถเป็นคนที่พลิกแพลงแก้ไขสถานการณ์หรือใช้ความรู้ความสามารถนี้นะกอบโกยในเรื่องของเงินทองได้ด้วยนะ ดังนั้นนะต้องตั้งสติให้ทันตำแหน่งดาวนะคะ มหาอุดเนี่ยมันมีเรื่องให้เจ้าชะตาไปทำอะไรต่างๆตั้งมากมายในลักษณะของการล่อลวงเอาผลประโยชน์ต่างๆก็ได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยไม่ได้แปลว่ามันดับมันเสียหายหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่มันหมายถึงว่าเจ้าชะตาเนี่ยอาจจะใช้ ความฉลาดเฉลียวไปในทิศทางที่ผิด นะคะ ช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องบอกว่า เป็นช่วงระยะเวลาของ การเผชิญภัย ที่จะต้องเอาตัวรอดให้ได้นะคะ เจ้าชะตาบางคนเนี่ยต้องบอกว่ามีเล่ห์เหลี่ยม มีไหวพริบ มีความรู้ด้านกฎหมาย มีความรู้ด้านการศึกษา และคาดคะเนเรื่องราวต่างๆออกมาถูกต้อง แต่คุณต้องระวังด้วย เพราะพฤหัสมี มีลักษณะของความเป็นประ ของความเป็นมหาอุดคือมันยิ่งใหญ่ นะคะพอเป็นมหาอุดแล้วยิ่งใหญ่เนี่ยระวังว่าคาดการอะไรแล้วมันไม่เป็นไปตามนั้นและด้วยสมองใสๆแต่ว่าดาวต่างๆทำมุมในลักษณะที่เจ้าชะตาจะตกที่นั่งลำบากต้องระวังคุณก็เห็นแล้วว่าคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญรวมถึงมีชื่อเสียง ทางด้านของกฎหมายเนี่ยคือพฤหัสมหาอุดเลย มีโอกาสที่จะอยู่ในเรือนวินาศด้วยถึงได้พลาดท่าเสียทีไปอยู่ในคุกในตารางเพราะว่าคาดหมายอะไรต่างๆได้ผิดพลาดไปหมด เพราะคุณดูสิว่าพฤหัสในช่วงปีที่แล้วและช่วงปีนี้ขนาดเริ่มขยับเดินหน้าแล้วก็ยังมีทิศทางที่มันไม่อยู่กับร่องกับรอย นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในห่วงที่3เนี่ย1ตุลาถึง22ธันวาต้องระมัดระวังตัวอย่าไปทำอะไรที่มันไม่อยู่ในร่องในรอยหรือไปเก็งกำไร เพื่อให้ตัวเองได้จำนวนเงินมหาศาลที่ไม่ถูกต้อง นะคะแอดบอกเลยว่าถ้าเป็นแบบนั้นนะ เจ้าชะตาจะไม่มีแม้แต่คนช่วยเนี่ยถือว่าเป็นดวงชะตาเลยถ้าเกิดไปทำในทิศทางที่ผิดทำให้ดาวคุณธรรมเสียหายไปตามเรือนก็ต้องบอกว่าไม่มีใครช่วยเหลือและเกิด ภัยอันตรายประเภทสร้างความเดือดร้อนเสียหายให้ตัวเองด้วย ผู้ใหญ่ไม่สนับสนุนด้วยขาดอิสรภาพก็คือเข้าคุกเข้าตารางเพราะนั้นตั้งแต่กัมมะดาวพฤหัสกัมมะลาภะและมาวีนาเนี่ยอะไรก็ตามที่มันเป็นเกณฑ์ส่งเสริมให้คุณระหว่างเนี้ย ทำอะไรที่ไม่ถูกต้องให้ระวังเลยเพราะอะไรหลังจากวินาศเนี่ยดาวถอยเข้าไปในเรือนลาภะอีกอะนะคะ ก็คือห่วงสุดท้ายทีนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์ระหว่างเนี้ย นะคะพอดาวถอยเนี่ยดาวเสาร์กับดาวราหูเนี่ยนะคะเขาจะอยู่ในตำแหน่งเดิมและที่แอดทำนายไปเมื่อสักครู่ก็คือมีเรื่องของคู่ครองคนรักที่ปรับความเข้าใจกันแต่ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะแล้วก็มีเรื่องของศัตรูแพ้ภัยแก้ไขปัญหาได้ต้องเอาไปใช้ในสิ่งที่ถูกต้องนะคะพอในช่วงของ ห่วงสุดท้าย22ธันวาถึงสิ้นปี มันก็สั้นๆเลยอ่ะมันวนกลับมาเป็นสิงเกณฑ์จรอีกครั้งมันก็จะมีทั้งคนที่ได้ดีแบบสิงเกณฑ์จรเลยคือคนที่พฤหัสพื้นดวงเกิดมีองศาตรงถึงพฤหัสจรในลักษณะถอยหลังเหมือนกัน นะคะ ส่วนคนที่ไม่เดินหน้าปกติแล้วแอดไทยโดยรวมก็ต้องบอกว่าช่วงระยะเวลาเนี้ย เมื่อมันเข้ามาในลักษณะสิงเกณฑ์จรแต่ถอยหลังกลับเข้ามา หลายอย่างเสมอตัวไม่แย่หลายอย่างคลี่คลายดีขึ้นค่อยเป็นค่อยไปจนกระทั่งเกิดความมั่นคงอีกครั้งหนึ่งในดวงชะตานะคะเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องบอกว่า อาจจะต้องการลงทุนลงหุ้นต่างๆอาจจะต้องบรรเทาลงเพราะอะไรเพราะว่ามันถอยหลัง เพราะมันถอยหลังก็ไม่ได้แปลว่ามันแน่นอนคุณลองเดินถอยหลังดูก็ได้นะคะมันเกิดสภาวะที่กลับมาเป็นสิ่งเกณฑ์จรคือมันดีแหละแต่จะต้องทำด้วยตัวเองและค่อยๆทำนะคะ ต้องระวังการผิดพลาดในเรื่องของการเก็งกำไรต้องระวังเรื่องของการฉ้อโกงต้องระวังว่าระยะเวลานี้กลับไปทบทวน นะคะสิ่งต่างๆถือว่าลักษณะของการเดินแบบนี้ดาวยังเป็นประและดาวยังเดินผิดปกติแม้หลายสิ่งหลายอย่างวนกลับมาที่เดิมแต่มันไม่ดีเท่ากับในช่วงแรก เจ้าชะตาอาจจะมีเรื่องจำเป็นต้องแก้ไข จำเป็นต้องปรับปรุงจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงเนื้องานเดิมๆหรือสิ่งที่เคยทำมาให้มันทันสมัยมากขึ้นไอ้ที่เคยมีปัญหาก็อาจจัดการวนกลับมาคิดแก้ปัญหาจัดการให้มันสมบูรณ์ขึ้นเหมือนคุณทำวิจัยอ่ะส่งไปแล้วอาจารย์ขั้นต้นบอกผ่านอาจารย์นะตีกลับมาเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้คุณก็ต้องแก้ไขจนกระทั่งมันเป็นรูปเป็นร่างจนกระทั่งผู้ใหญ่เห็นดีเห็นชอบด้วยผู้ใหญ่ต่างๆจะวนกลับมานะแล้วตัวเจ้าตาเองเนี่ยช่วงระยะเวลานี้ได้กลับไปต่อยอดสิ่งต่างๆที่ทำค้างไว้ บางคนมีโอกาสร่วมงานหรือเดินทางไกลไม่ว่าจะกับหุ้นส่วนคนรัก หรือ ช่วงระยะเวลานี้เริ่มพบเจอผู้ใหญ่เก่าๆที่เคยขัดง้างขัดแย้งกันในช่วงที่ดาวเข้าวินาศปัญหาต่างๆมันจะคลี่คลายละนะคะช่วงระยะเวลานี้ได้พูดคุยได้ปรับทุกข์ปรับสุขกันและมีโอกาสที่จะจับมือกันเดินหน้าต่อไปถึงไม่เร็วนักอะ แต่มันได้กลับมาพบเจอมิตรสหายที่ดีคนร่วมงานที่ดีผู้ใหญ่ที่ดีอีกครั้งหนึ่งบางคนก็ได้ร่วมงานกับที่ทำงานเก่าอีกคนหนึ่ง ห่วงเวลานี้เป็นห่วงเวลาสุดท้ายของปีแล้วนะคะพระเสาร์จะถอยหลังเช่นกันกลับมาสู่ราศีกุมจึงทำให้มีเกณฑ์กลับมาพูดคุยปัญหาอย่างที่แอดบอกแหละเห็นไหมพฤหัสก็ส่งผลว่ากลับมาพูดคุยปัญหาคุณกับคู่ครองก็มีการกลับมาจูนความเข้าใจจูนความสัมพันธ์กันสำหรับคนมีคู่ระยะเวลานี้คู่ก็อาจจะให้อะไรที่มันเป็นอสังหาริมทรัพย์หรือคู่ อาจจะให้ คุกเข่าขอแต่งงานอะไรก็ว่าไปตั้งแต่ช่วงที่มันเป็นช่วงก่อนที่เข้าเกณฑ์แล้วล่ะที่เข้าเกณฑ์สิ่งเกณฑ์จรแล้วล่ะมีโอกาสแต่พอช่วงระยะเวลาก่อนหน้านั้นไม่ได้ขอกันช่วงนี้แหละค่ะก็จะมีเกณฑ์อีกครั้งหนึ่ง มีสองอย่างที่จะเกิดกับเจ้าชะตานะ คือมันแล้วแต่วงรอบอายุนะคะ เจ้าชะตาเนี่ยต้องบอกว่า บางคนเนี่ย เลิกลากันได้ด้วยดีในห่วงนี้ตกลงกันได้ไม่ว่าจะเป็นสินสมรสลูกเต้าอะไรตกลงกันได้แล้วต่างคนต่างจบกันด้วยดีจากกันไปด้วยดี แต่ในบางคู่ด้วยเสาร์กับราหูเนี่ยกลับมาเจอกันในเรือนปัตตานีเล็งเป็นพินทุบาทคู่เลยนะ แต่บางคนได้รับผลดีและบางคนได้รับผลที่มันต้องเดินจากกันอย่างที่แอดบอกไป แต่มันก็ด้วยดีอ่ะมันไม่เป็นเพื่อนกับใครหรอกสองดาวนี้เป็นเพื่อนกันเองนะคะ เพราะฉะนั้นแม้อยู่ในการเป็นพินทุบาทก็มีโอกาสประสบความสำเร็จในการเจรจา สำหรับบางคนเนี่ยเป็นการวนกลับมาทบทวนความสัมพันธ์แล้วดีขึ้นด้วย หมายถึงว่ามันเหมือนกับช่วงเวลาของการเพิ่งขอแต่งงานหรือแต่งงานใหม่ๆเลยก็ได้ความสัมพันธ์แบบดีขึ้นลุ่มหลงกันเองอะถือว่าเป็นการปรับความเข้าใจครั้งใหญ่และเกิดผลดีกับดวงชะตาในเรื่องของความรักมากอยู่ ยกเว้นคนเกิดพุธกลางคืนกับเสาร์อาจจะต้องระวังในเรื่องของความขัดแย้งแล้วก็เรื่องสุขภาพและปัญหาอย่างที่แอดบอกในตอนแรกว่าจำพวกขึ้นโรงขึ้นศาลแล้วคุณไม่อ่อนข้อให้กันน่ะจริงๆมันมีความรักและความผูกพันกันนะเสาร์กับราหูเนี่ยแต่มันถือทิฐิต่อกันได้เพราะฉะนั้นก็บางคนก็ฟ้องร้องกันจนได้อะไรได้ทรัพย์สินสมรสไปจนจบแล้วแหละนอกจากนี้บางท่านก็ได้โชคลาภโชคใหญ่จากผู้ร่วมงานจากหุ้นส่วนจากเพศตรงข้ามได้เหมือนกัน ในปี 2568 แอดเลยมองว่าชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยมีทั้งเรื่องเด่นแล้วก็เรื่องที่ต้องระวังทั้งคู่นะคะลัคนาราศีสิงห์เป็นจังหวะที่เหมือนกับสมองใสมากแล้วต้องระมัดระวังการใช้วิชาความรู้นะคะไปในทิศทางที่ผิดหรือเก็งกำไรมากมายจนเกินไปในปีหน้าแอดมองว่าแค่พฤหัสขยับทุกอย่างมันก็ดีขึ้นง่ายขึ้นแล้ว แล้วเราก็รอมาติดตามในห้วงต่อเดือนต่อการขยายดาวแล้วก็ค่อยๆเดินของเราไปเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในปี 2568 ขอให้เจ้าชะตาเนี่ยมุ่งหน้าไปสู่ความรุ่งโรจน์รุ่งเรืองแบบดีเด่นดังพลังบวกมาเต็มนะคะ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างที่หวังที่ตั้งใจ ขอบพระคุณนะคะที่อยู่กันในอีก1ปีต่อจากนี้ไปนะคะเป็นกำลังใจให้กัน support กันไม่ว่าจะสมัครสมาชิกช่องแชร์คลิปส่ง Super Thanks ให้แอดมินขอบพระคุณมากๆดูแลสุขภาพให้ดีนะคะทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ